เรียนท่านประธานสภาทอล์คนะครับผมดร.ตู่เจ้ากระทรวงมูเตรูเพื่อความมั่นคงนะครับสำหรับนโยบาย สั่งของไม่ตรงปกนะครับทางรัฐบาลของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ กำลังมุ่งแก้ปัญหาอยู่ก็คือ หน้าตาไม่ตรงปกครับท่านประธาน
จะแก้ยังไงครับ
กระทรวงของผมนะครับก็ จะจัดการแอปพวกนี้ให้สิ้นซากไปจากประเทศของเรานะครับโดยการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาศึกษานะครับอยากฝากไปถึงนะครับเสี่ยโอนไวทั้งหลายนะครับที่เห็นโปรไฟล์แล้วก็เชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับใช้สตินะครับตั้งสติดีๆว่า หน้าตาเขาสวยขนาดนี้สำหรับเสี่ยโอนไวทั้งหลาย หนังหน้าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เขาจะมาชอบเราได้อย่างไรนะ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่างหนักเลยนะครับท่านประธาน
ครับ
มีเท่าไหร่ก็เก็บไว้ก่อนครับ สาวๆท่านไหนนะหน้าตาไม่ตรงปกนะครับก็ไม่ต้องไปใช้แอปนะครับแอปแต่งรูปก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยครับ พอเรานัดเจอกันเราก็ต้องเจอหน้าตาจริงใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ครับ
ทางกระทรวงของผมมีทางออกเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องใช้แอปนะ
ไม่ต้องใช้แอปแต่อย่างใดครับก็คือเราจะใช้น้ำมันพรายครับที่เราปลูกเสกขึ้นในกระทรวง
จะทำยังไงครับ
หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า นะครับพุทธคุณของน้ำมันพรายของกระทรวงเราผลิตได้มาตรฐานได้อย.มก.หรือเปล่านะครับผมอยากให้ เห็นเป็นรูปธรรมก็คือน้องพรนะครับที่สั่งไปแล้วประมาณ2 โล นะครับท่านประธาน
2 โหลได้ผลขนาดนี้
โอ้โหก็ดูเอาแล้วกันครับว่ามีโรคหลายใบขนาดไหนนะครับ
กระทรวงรับรอง
มีทุกอย่างครับมาตรฐาน สำหรับผมก็มีประมาณนี้ครับที่ฝากไว้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับ นะตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลนะครับท่านเชิดพงษ์ดาราชครับเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์กนะครับผมเชิดพงษ์ดาราชนะครับสมาชิกสภาทอล์กฝ่ายรัฐบาลนะครับแน่นอนฮะหลายท่านคงพูดกันมาอภิปรายกันมาเต็มที่แล้วล่ะครับว่าการไม่ตรงปกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทีนี้เราฝ่ายรัฐบาลก็คงจะต้องจริงจังกันแล้วล่ะครับท่านประธานครับเราคงจะปล่อยปละละเลยแบบนี้ไปไม่ได้แล้วอะไรที่มันไม่ตรงปกปราบให้หมดฮะ อย่างผมไปซื้อซีอิ๊วดำอย่างเงี้ยครับมันก็ดำจริงใช่ไหมฮะ แต่พอไปซื้อซีอิ๊วขาวปุ๊บมันไม่ขาวครับท่านประธานครับ
ใช่
มันกลายเป็นสีดำ
มันไม่ตรงปก
มันไม่ตรงปกครับเราต้องปราบปรามให้หมดเราต้องเอาตั้งแต่เนี่ยฮะ หลักการขั้นพื้นฐานก่อนเลยผมไปซื้อผัดไทยกุ้งสดนะครับท่านประธานผมไม่ได้กุ้งสดครับ
ได้อะไรครับ
ผมได้กุ้งสุกมาฮะ ผมอยากกินกุ้งสดครับผมไม่อยากกินกุ้งสุก
ต่อไปก็แยกกุ้งออกมาดิครับ
<laughs> นั่นแหละครับท่านประธานครับผมอยากจะให้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยมันต้องแก้ปัญหาเลยครับไปสั่งข้าวราดแกงได้อะไรรู้ไหมฮะ
ได้อะไรครับ
ได้แกงราดข้าวมาอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะตรงไปตรงมากับประชาชนได้ยังไงฮะผมจะสั่ง
มันน่าหงุดหงิดมากเลยนะ
หงุดหงิดฮะให้หน่วยงานตรวจสอบให้เต็มที่เลยฮะตอนเด็กๆไปเข้าห้องสมุดเข้าไปไม่เจอสมุดแล้วครับ
เจออะไร
เจอแต่หนังสือฮะท่านประธานครับ เนี่ยฮะชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมันเจอแต่เรื่องแบบนี้และที่สำคัญครับท่านประธานเคยปลูกถั่วเขียวไหมฮะ
เคยครับ
ท่านประธานได้ถั่วเขียวไหมครับ
ได้ถั่วงอกครับ
ได้ถั่วงอกครับท่านประธานครับท่านดูสิฮะชีวิตคนไทยอยู่แต่อะไรแบบเนี้ยและที่สำคัญคือขนาดมหาวิทยาลัยชื่อดังเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ตรงปกครับ
ยังไงครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แทนที่จะตั้งอยู่กรุงเทพอยู่ปทุมครับแถวรังสิต แล้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมแทนที่จะตั้งอยู่ปทุมอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่พหลโยธินเนี่ยนะ
ใช่ฮะท่านดูความสับสนของชีวิตคนไทยสิครับว่ามันเป็นขนาดนี้มันเป็นมาได้ยังไงฮะและอีกอย่างหนึ่งครับท่านประธานครับขนาดนักมวยชื่อดังของไทยเนี่ยนะครับชื่อบัวขาวนะครับ ตัวจริงไม่ได้ขาวเลยนะฮะ เกรียมเลยนะครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราควรจะต้องแก้ไขกันตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยครับ เราจะต้องวางระบบให้ดีต่อจากนี้ไปอะไรที่ไม่ตรงปกไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนเราจัดการขั้นเด็ดขาดเรามีกรมเจรจาการค้าภายในใช่ไหมฮะเราก็ต้องตั้งกรมเจรจาการค้าออนไลน์ขึ้นมา
แยกออกมาเลย
แยกออกมาเลยฮะเรามีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเราก็ต้องมีกรมการเจรจาการค้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายชัดเจนครับ ให้เขาได้มาเจรจากันแล้วถ้าเจรจากันไม่ลงตัวคนที่จะคอยเป็นคณะกรรมการในตรงนี้ที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยนะฮะก็ให้บัวขาวมาเนี่ยแหละครับ เป็นคณะกรรมการดูซิว่าจะเจรจากันลงตัวไหม นะครับเราใช้อิทธิพลมืดแบบนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> เพื่อให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยก็สามารถต่อรองกันได้แต่ในที่สุดแล้วครับทางรัฐบาลตอนนี้ก็มีทั้งศาลออนไลน์แล้วนะครับท่านประธานครับ
ฟ้องทางออนไลน์เลย
สามารถฟ้องออนไลน์ได้เลยครับท่านประธานครับตอนนี้เราพยายามพัฒนาระบบให้เต็มที่แต่ในที่สุดแล้วครับเราต้องแก้ปัญหากันที่จิตใจของประชาชนคนไทยครับต้องจริงใจตรงไปตรงมาเคารพในอาชีพของตัวเองเคารพในการค้าขายของตัวเองเพื่อให้ประเทศชาติของเราเนี่ยลดละเลิกการโกงการไม่ตรงปกได้สักทีเราจะรณรงค์ทางด้านจิตใจเป็นอันดับแรกครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ก็เป็นแนวคิดจากฝั่งรัฐบาลนะท่านสสบัญญัตินะใช้สิทธิพาดพิงหรือว่าประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานสภาทอล์คครับ ที่กระทรวง โมเตรูนะครับท่านบอกว่าน้ำมันพลายท่านดี ก่อนจะคิดสร้างน้ำมันพลายผมว่าแก้ไขเรื่องน้ำมันแพงก่อนดีไหมครับ อันนี้มันเดือดร้อนจริงๆในเรื่องน้องพรไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกครับเรื่องของเขาผัวเขา นี่แหละครับไอการที่มันเกิดปัญหาไม่ตรงปกนี่นะครับ แต่ของผมนี่ท่านประธานเห็นไหมครับ ปกไม่ตรงนี่ครับ
ผมอยากให้ท่านผูกเนคไทให้ตรงคอก่อนนะ
ไม่ครับปกไม่ตรงครับผมเนี่ยดูเห็นไหมครับเราจะเปรียบเทียบไปรัฐบาลเห็นว่า รัฐบาลมองเห็น แต่ทำเป็นหูหนวกตาบอด ไม่รับฟังปัญหาประชาชนซึ่ง ผมอยากให้ท่านมาเป็นผมเหลือเกินฝั่งรัฐบาลอยากให้ท่านตาบอดจริงๆหูหนวกจริงๆ เหมือนลุงป้อมนี่ท่านไม่ได้แกล้งทำ ท่านเป็นจริง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เนี่ยคือคนที่จริงใจที่สุดในฝั่งรัฐบาล ท่านเป็นจริงๆของท่านท่านเดินไม่ไหวจริงๆขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ไม่ตรงปกจริงๆ ท่านสมชายหนองฮีนะเป็นผู้อภิปรายท่านถัดไปของพรรคฝ่ายค้อนนะครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮี101ครับผมฝั่งฝ่ายรัฐบาล สินค้าไม่ตรงปกเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องหลอกลวงเราถามรัฐบาล รัฐบาลตอบไม่ได้ ว่ามันตลกหรือมันหลอกลวง แต่ผมฟังแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับมันเป็นเรื่องตลก มันตลกตั้งแต่ตอนท่านหาเสียงแล้ว จำได้ไหมท่านพนม ประกาศบนเวทีใหญ่หาเสียงเป็นยังไงเวทีสุดท้ายคนเป็นแสน พี่น้องที่เคารพจบปริญญาตรีเงินเดือน 25,000 เอาไหมเอา จำได้หรือเปล่า ค่าแรงขั้นต่ำวันละ600 บาทเอาไหมเอา รถไฟฟ้าฟรี20 บาทตลอดสายเอาไหมเอา แล้วตอนนี้ เป็นยังไงครับ ตรงปกไหมครับ1 กุมภาพันธ์ 67รับเลย 10,000 บาทเงินดิจิตอลเอาไหม เลยไปกี่วันแล้ว ท่านนายกครับเลยไปกี่วันแล้ว แล้วท่านนายกเราเนี่ย ขยันมากเลยท่านประธานที่เคารพครับเป็นนายกมา6 เดือนกว่าเนี่ยไปมาแล้ว10 ประเทศ ไปมาแล้ว10
ขยัน
กว่าประเทศ ถามว่าได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ครับ ได้ไปโชว์ถุงเท้าหลากสีครับ
ท่านก็ขยันนะครับ
อยู่เมืองไทยก็นั่งไม่ติดที่เดี๋ยวไปเชียงใหม่เดี๋ยวไปภูเก็ตเดี๋ยวไปโน่นไปนี่ ได้อะไรได้ไปครับท่านประธานครับ ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลย แม่ปูเดินยังไงลูกปูมันก็เดินอย่างนั้นสังคมไทยมันเลยกลายเป็นสังคมโอละพ่อเพราะรัฐบาลเป็นต้นแบบที่บ้านน่ะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แล้วเวลาเนี่ยแม่เนี่ย เรียก หิวข้าวไหมลูก กินข้าวไหม หิวหรือยัง มากินข้าวมาถ้าน้ำเสียงที่อ่อนโยนแบบนี้น้ำเสียงเอ็นดูแบบนี้เนี่ยแสดงว่าแม่เรียกหมาไม่ได้เรียกเรา เราไปร้านอาหารท่านประธานครับสั่งไก่3 อย่างมีไก่สักอย่างไหมไม่มีเลย
มีอะไรมาครับ
มีพริกซอยมีหอมมีกระเทียม ไม่มีไก่สักตัว
มันก็ไม่ตรงปก
มันไม่ตรงปกหมดเลยท่านประธานที่เคารพครับอยากจะให้ตรงปกนี่มันต้องจริงใจขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ขอบคุณท่านสมชายมาก
ขออีกนิดหนึ่งนะครับท่านครับ นิดเดียวครับ
นิดเดียวนะครับท่านสสเดียวปกติท่านก็นิดเดียวอยู่แล้วผมอนุญาตได้นะ
ครับครับ ท่านครับ ผมไม่ได้โทษแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะครับจิตสำนึกเราต้องมาจากครอบครัวสถาบันหลักคือครอบครัวแต่รัฐบาลนี่แหละครับ ทำให้ไม่ตรงปกหลายสิ่งหลายอย่างหลายหลายเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเช่น เวลาคนเขาทำอะไรตรงปก ก็ไปจับเขา แล้วเขียนป้ายไว้อย่างบ้านผมเนี่ย เขียนป้ายว่าหยุดเผาป่าเขาขับรถอยู่ดีๆพอเขาหยุดเผาป่าอ้าวหยุดรถไปเผาป่าเขาจับเขา อันนี้เขาทำตรงปกนะครับและเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่บอกสัญญาแล้วเงินเดือนที่จะขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนค่าแรงขั้นต่ำโน่นนี้ทุกอย่างมันพังทลายไม่เป็นไปตามที่พูดและไม่ตรงปกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเงินดิจิตอลวอลเล็ตบอกว่าถ้าเงินในบัญชีธนาคารเกิน 500,000 บาท ไม่สามารถที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทใช่ไหมครับตอนนี้เหมือนคุณเหยินนี่ครับอยู่ฝ่ายรัฐบาล ท่านมีเงินอยู่ 600,000 ถ้าท่านอยากจะได้เงิน 10,000 บาทท่านต้องโอนมาให้ผม 200,000 ไม่งั้นท่านหมดสิทธินะครับ ท่านหมดสิทธิท่านจะไม่ได้รับสิทธิ
มันก็ดีนะ
เพราะของผมตอนนี้มีอยู่ประมาณ 200,000 โอนมาให้ผมผมจะเหลือ 400,000 ผมได้ 10,000 ท่านก็ได้ 10,000 ท่านจบเพราะฉะนั้น ท่านจะคุ้มกว่าขอบพระคุณครับท่านประธาน
เป็นคำแนะนำที่เฉลียวฉลาดมาก นะ แต่เดี๋ยวฝากเลขบัญชีไว้ที่ประธานได้นะ เวลาในการอภิปรายในเรื่องนี้ซึ่งเราถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีเนี่ย ได้ล่วงเลยมาเยอะแล้วนะครับและผมคิดว่าเนื้อหาในเรื่องเหตุการณ์ที่ไม่ตรงปกแล้วก็ประชาชนถูกหลอกลวงเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากพอสมควรแล้วนะในการอภิปรายครั้งหน้าเราจะได้อภิปรายกันเรื่องอื่นนะครับสำหรับเรื่องนี้ขอปิดประชุมนะครับ